รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ เสียงที่นักเรียนกำลังได้ยินอยู่นี้ คือเสียงของอาจารย์เมธกาเวสสุวรรณนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือและยุวกาชาดค่ะ เด็กๆเคยได้ยินเสียงนกหวีดกันใช่ไหมคะ แล้วรู้หรือไม่ว่านกหวีดสำหรับลูกเสือและยุวกาชาดสำคัญอย่างไร วันนี้นะคะ เราจะมารู้จักกันในเรื่อง สัญญาณนกหวีดค่ะ สัญญาณนกหวีดในลูกเสือและยุวกาชาดนั้น เป็นสัญญาณที่มีไว้เพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจ ซึ่งลูกเสือและยุวกาชาดต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วค่ะ สัญญาณที่ควรรู้มีดังนี้ หนึ่ง สัญญาณหยุดหรือฟัง เสียงหวีดยาวหนึ่งครั้ง เป็นสัญญาณให้ลูกเสือหยุดกระทำการใดๆ เพื่อเตรียมตัวคอยคำสั่งที่ผู้กำกับลูกเสือจะสั่งต่อไป สอง สัญญาณทำต่อไป เสียงหวีดยาวสองครั้ง เป็นสัญญาณให้ลูกเสือทำงานต่อ หรือเดินต่อไป หรือเคลื่อนที่ต่อไปได้ค่ะ สาม สัญญาณเกิดเหตุ เสียงหวีดสั้นหนึ่งครั้ง ยาวหนึ่งครั้ง สลับกันไปหลายๆครั้งนะคะ สั้นหนึ่งยาวหนึ่งสลับกันไป อันนี้เป็นสัญญาณให้ลูกเสือระวังตัว เพราะเกิดเหตุฉุกเฉินหรือเกิดเหตุร้ายแรงสั้นยาวสั้นยาว เหมือนเวลาเราเรียกไฟไหม้ ไฟไหม้ เสียงนกหวีดก็จะเป็นปิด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 นะคะ สี่ สัญญาณรวมกอง เสียงหวีดสั้นติดกันหลายๆครั้ง เป็นสัญญาณให้ลูกเสือรวมกอง หรือมาประชุมค่ะ ห้า สัญญาณเรียกนายหมู่ เสียงหวีดสั้นสามครั้ง ยาวหนึ่งครั้ง สลับกันไป เป็นสัญญาณให้นายหมู่หรือรองนายหมู่ไปหาผู้ให้สัญญาณเพื่อรอรับคำสั่งค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างการร้องเพลงสัญญาณนกหวีดค่ะ สำหรับทั้งลูกเสือและยุวกาชาดเลยนะคะ นักเรียนฟังแล้วนักเรียนฝึกร้องตามไปด้วย และในตัวอย่างการร้องเพลงสัญญาณนกหวีดของลูกเสือนั้น จะมีตัวอย่างการเป่านกหวีดนะคะ ไว้ในเพลงด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจฟังกันนะคะ
ยาวหนึ่งครั้งเราฟังได้ความว่าหยุด เป่ายาวเป็นชุดเราต้องรีบรุดทำไปต่อไป สั้นติดต่อกันเร็วพลันเข้าแถวทันใด สั้นยาวนั้นใจเราต้องรีบไปเพราะเกิดเหตุการณ์นายหมู่มานี้ฟังสีสั้นสามยาวหนึ่งลูกเสือเราพึงจดจำคำหนึ่งนี่คือสัญญาณยาวหนึ่งครั้งเราฟังได้ความว่าหยุด เป่ายาวเป็นชุดเราต้องรีบรุดทำไปต่อไป สั้นติดต่อกันเร็วพลันเข้าแถวทันใด สั้นยาวนั้นใจเราต้องรีบไปเพราะเกิดเหตุการณ์นายหมู่มานี้ฟังสีสั้นสามยาวหนึ่งลูกเสือเราพึงจดจำคำหนึ่งนี่คือสัญญาณ
เป็นยังไงล่ะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม นะคะ ได้ยินเสียง เพลงของลูกเสือกันแล้ว ต่อไปไปฟังเสียงเพลงของยุวกาชาดกันเลยค่ะ
ยาวหนึ่งครั้งเราฟังได้ความว่าหยุด เป่ายาวเป็นชุดเราต้องรีบรุดรีบเดินต่อไป สั้นติดต่อกันเร็วพลันเข้าแถวทันใด สั้นยาวนั้นไซเราต้องรีบไปเพราะเกิดเหตุการณ์หัวหน้าหน่วยมานี้ฟังสี่สั้นสามยาวหนึ่งอยู่ว่าเราพึงจด จำคำหนึ่งนี่คือสัญญาณ ยาวหนึ่งครั้งเราฟังได้ความว่าหยุด เป่ายาวเป็นชุดเราต้องรีบรุดรีบเดินต่อไป สั้นติดต่อกันเร็วพลันเข้าแถวทันใด สั้นยาวนั้นไซเราต้องรีบไปประเกิดเหตุการณ์หัวหน้าหน่วยมานี้ฟังสี่สั้นสามยาวหนึ่งอยู่ว่าเราพึงจดจำคำหนึ่งนี่คือสัญญาณ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเพลงสัญญาณนกหวีดของทั้งลูกเสือและยุวกาชาดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการบ้านในสัปดาห์นี้ให้เด็กๆไปฝึกร้องเพลงสัญญาณนกหวีดทั้งของลูกเสือและยุวกาชาดนะคะ ซึ่งเปิดมาเมื่อไรเจอกันเมื่อไหร่นะคะ เราจะมาสอบร้องเพลงกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ